ย่างมาใส่เลยห้า
อันนี้ก็เบื้องหลังแย่งผู้สาวกันค่ะ
มึงจะเอาไงบอกมันหัวใจ
คันอยากชมตอนเต็มเรื่องมันก็ไปติดตามในช่องเสือเล็กเดอะซีรีส์เด้อค่ะเด้อเพราะว่า
ถอยออกจาก
อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ห่างออกเลย เห็นเสียงในน้ำปั้นเขียว
เบิ่งค่ะโปรดิวเซอร์ใหญ่เพิ่นว่าซั่น ฮ้องใส่อากๆอยู่พุ่นน่ะ อันนักแสดงระหว่างน้องก๊อตกับน้องกวางกัน ออกฮ้อนออกร้นเบิด ผู้ขาก็ว่าซั่นจักมาเล่นเป็นตัวอิหยังของแกบุ โอ้ สองสิงสองสิงสิงตั้งหน้า <laughs> ระหว่างน้องแก้นกับน้องก๊อต
เอาสิเริ่มเด้อสิเริ่มเลยเด้อ
อ้าวค่ะเบิ่งเด้อค่ะเบิ่ง
5 4 3
ว่าแล้วมึงต้องมานี่
กูก็ว่าแล้วมึงก็ต้องมานี่
มึงเสี่ยวจังไหนกับกูบอก
แล้วมึงเสี่ยวจังใดกับกู
มันหัวใจ บอกแม่งอดหัวใจ
ได้แม่งงอดแม่นบ่
เออ
กูว่าสิตอดใส่ใจมึง
อ้าวบอกกูจีส่งไหน
กูจีแม่นบ่
เออ
ได้
เออ
กูว่าสิมนใส่ใจมึง
อ้าว บอกแม่งแข้งใส่ตา
แม่งแข้งแม่นบ่
เออ
ได้ กูกะสิเหี่ยวใส่ใจมึง
แม่นก็สิเล่นต่ำสใจกูแท้
กูสิยองมึงมือนี่ละบักจอย
กูย่านมึงเต กูย่านมึงเตหัวหน้า
บ่ย่านก็มาเลยจอย
เออมึงยังบ่เจ็บมันบ่ยังบ่พอมันบ่10 มัดน่ะ
ซ้ำ10 มัดหนึ่งมึงถือ2 มัดกูเป็นจังไดบร
เออ เออมึงคิดว่ากูย่านเต
กูก็บ่ได้ย่านเลยบร
มา มานะกูถอดเกือบทาเลยมาเลย
ถอดเกิบแม่นบ่
เออเออ
หยุด
อีหยังลูกพี่
สูเป็นหมาหรือเป็นแมวนี่ ฮะ
แมวพงพี่
เฮ้ย สูเป็นนั่นกันนี่
มันน่ะมันหัวใจข่อยนะ
มึงหานะ
ไผเป็นมันหัวใจไผ
มัน
มัน
โอ้สูนี่เป็นหมูฮักหมูแพงกันไม่ดีเนาะสูนี่เนาะ โอ
เจ้า
้
บ่ได้ลูกพี่ผมถอดเกือบถ่าย
เบิ้งนะ
เฮ็ดหยังล่ะ
สิเปิดมันนี่นะ
บ่
ผมก็สิเปิดมันนี่เจ้าเบิ้งหน้าผม
บ่ ที่ โอ้ซุ่มแมวนี่ กินข้าวหม้อเดียวกันนะครับ เอาจังซี่
เอาจังใดลูกพี่
ขั้นสูเป็นลูกผู้ชายพ่อ สูมักหน้าคนทั้งสองกันปะ
เออ
กูจะเป็นกรรมการให้สู
กรรมการมันมาลูกพี่ถอยไปถอยไปท่านกรรมการ
มันเป็นกรรมการนะนี่ห้าม
ตีลังค้างเลยไปเลยเอา
แบบลูกผู้ชาย
แบบไหน
สูต้องใส่ความดีสูเอาลูกผู้ชาย บักใดได้ บักใดชนะใจ บักนั้นต้องยอมแพ้ด้วยดี นี่เขาจังว่าลูกผู้ชาย
ได้
โอเคปะ
ได้
บักจอยจริงจังอยู่แล้ว
เออ
บักกวางก็จริงจังอยู่แล้ว
ถ้าบักใดบักหนึ่งอกหัก บักนั้นต้องทำใจนะ
เว้ยบักจอยบ่มีแพ้ดอก
บักกวางก็บ่มีแพ้
แต่สูก็ยังเป็นหมู่กันคือเก่า
ได้
การสั่นสูจับมือกันแบบลูกผู้ชาย
เฮาสิแข่งกันแบบลูกผู้ชาย
ได้เพื่อน
เออโอเค bro
มีหยังลูกพี่
ยัง
เออให้สูโบต่อไป ตามนั้นนะ
มันพาไปเป็นไหม
สูยังเป็นหมู่กันคือเก่าสูต้องซิ่งกันเอา
ไปเลยกลับเทียงเทียงไปเทียงมัน
โอ้ นี่นะครับ เฮ้ยนี่มึงเนาะเป็นไดเป็นไดครับเป็นจังไดในบทบาทอัน น้องกวางแล้วก็น้องอัน
ก็คือน้องกวางนี่เป็นนักแสดงหน้าใหม่ครับ
ค่ะ
กำลังเอาเขามาเขาอยู่ช่องซอยสนับสนุนซื้อช่องซื้อหยังก็ฮือ
ซ่องอากวางครับ
โอ้อากวางเนาะ
อากวางเนาะค่ะ
อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าแล้วล่ะรุ่นเก่ากึกแต่ว่าหายสาบสูญไปโดนเพิ่งจะโง่เข้ามา หายสาบสูญเข้าไปเพิ่งโง่สิโง่เข้ามานะ
ค่ะ
ช่องปอบหมู่8ครับ
เออปอบหมู่แปดนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ในช่องแดงเนาะ
ครับ
โอ้ในช่องแดง
บ้านแดง
เออบ้านแดงอันนี้บ้านเขียวบ่
บ้านแดงครับอากวาง
เอาบ้านแดงบ่อากวางบ่โอเคโอเคเขาจะได้กับฝากติดตามไว้นะพี่น้อง ผลงานออกจาก ไม่ใช่ออกจากเสือเล็กหรอกครับ ออกจากทุกคนนักแสดงทุกคนด้วยใจให้พี่น้องมวลห้าคือว่าละครับพี่น้อง เบิ้งซิเบิ้งคลิปเสือเล็กนี่
อืม
ต้องเบิ้งกันหลายรอบเพียงตั้งสิเข้าใจ
ค่ะ
แมนครับ
แม่นบ่
แมน
ครับ
โอ้ยเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งแต่ว่าหัวหน้าทีมมาโลดค่ะเป็นจังได๋บูว่าซั่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตาม โอ้ยเว้ามาแล้วเฮาคือหนักอกหนักใจแท้ น้องกวางกับน้องจอยนี่แหม แต่ว่ามันคิดกับเฮาแบบนั้นอีหลีเด้อ มันมีหยังดอก มันทำใจลำบากเด็กน้อยสองคนนี่ เป็นลูกน้องบัก เล็กจ้อยบัดทีนี้โอ้ยจักสิว่าจังไดบักอันนั้นก็ซะแม่นเว้าให้แต่เฮาอย่างเดียวเฮ้ย ถามหน้าถามหลังนี่มีแต่ด่าเฮา มันก็ไปใส่บุบัดที่นี่มื้อนี้ โอ้ย
มาเก็ต
ฮะ
เออ
กำลังจมหอดอยู่บักอันนี้
บ่กินข้าวเช้าแล้วบ่
ว้ายก็กินในตัวพุ่น
โอ้
ต้มปลาไว้พุ่นแม่นหยัง
บ่โอ้บ่แล้วสิมากินเขาวสิมากินเขาวแล้วสิออกไปในบ้านมื้อนี้สิเข้าไปในบ้านจะเลยมาบอกนักเกตไว้
เอามึงไปสิไปอีหยังบักอันนี้
โอ้จักผู้ใหญ่บ้านประกาศอิหยังบ่ให้เขาประชุมประซิมอิหยังบ่
บ่
เออ
โอ้ย
อีพ่ออีแม่ก็บ่อยู่เด้เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะข่อยก็ต้องได้เข้าประชุมแทนต้องตัว
โอ้เอาแล้วมึงสิไปโดนอยู่ซั่นบ่
ห่วยโดนบ่โดนข่อยก็ฝากเบิ่งอันบักกวางกับ บักกระจ้อยนี่ล่ะ
โอ้ซั่นบ่เด็กน้อยสองอันสิมาติ
เออ คือเดี๋ยวนี้น่ะนะมันบ่ถือกัน
เอ้า
ข้อยก็เลยแบ่งบักหนึ่งเลี้ยงงัวบักหนึ่งเลี้ยงควายให้อยู่คนละกลุ่ม
โอ้
มันอยู่ใกล้กันบ่ได้
เอ้าเป็นหยังล่ะคือเป็นอยู่ใกล้กันบ่ได้บักอันนี้
โอ้ยยากว่ายากนำคนงามยังวะ
เฮ้ยมึงก็หาเว้าหลาย
เอ้า เป็นหยังบัดนี้คนงามเขาบ่ได้เจาะจงเจ้าจะเป็นหยังนี่
เอ้าฉันบ่
เออ
โอ้ย กูก็คิดว่ามึงเว้าใส่กูเนาะบักอันนี้กะ
เออใครอยู่ซั่นคิดว่าคิดได้อยู่ซั่นน่ะ
อุ้ย เออว่าอัน เว้าแล้วก็เล็ก
นี่หยัง
อันเด็กน้อยสองอันนี้ ปัญหามันผิดกันที่จังได๋ล่ะเล็ก
ย้อนเจ้าหั่นแหล้ว
เอ้า ย้อนกูจังได๋บักอันนี้
เฮ้ย ก็อย่าเถาะเรื่องของหมู่เจ้าแต่ข้อยก็อยากถามเจ้าอยู่ดอกนะเกียรติถามด้วยความว่าหลานถามน้านี่ล่ะ
ถามอีหยังอีก
ห่วย ข่อยก็เหลือน้าผู้เดียวนี่
เออ
อีพ่ออีแม่ก็บ่อยู่ล่ะ
เป็นหยัง
ห่วย อยู่วัดพุ้นเด้ยามใดสิลงมาแล้วก็บ่จักแล้วเพราะว่ามันบวชทั้งสองแล้วเด้ป่านนี้
โอ้ยมึงก็หาเว้าไปมึงบ่สิเป็นอีหยังมึงย้านกูเป็นอีหยัง
บ่แม่นข่อยบ่ย้านเจ้าเป็นดอกข่อยย้านเด็กน้อยสองคนน่ะมันเป็น
เอ้า เว้าอยู่นี่มึงบ่ห่วงกูเลยติ
อือ
โอ้ย
ข่อยห่วงลูกน้องข่อยสองคนพุ่นนี่เดี๋ยวนี้
ไปห่วงเขาเฮ็ดหยังบักอันนี้
ว้ายแต่ละมื้อมันขึงใส่กันลูกข่อยเป็นกรรมการอยู่คู่มื้อ
ซั่นบ่
เออ
โอ้ว่าสิตีกันพุ่นน่ะ
ย้อนคน เออย้อนคนงามเนาะ
แม่มันนี่ โอ้ยมึงก็จะเว้าไปหลายเถาะเล็ก
คักเนาะเพิ่นหั่น
โอ้ซั่นบ่
เออ
โอ้
เบิ่งดูเจ้าเบิ่งคิดเบิ่งว่าบักนี่เลี้ยงงัวฝั่งนี้เด้อ
เออ
บักนี่เลี้ยงควายฝั่งนี้เด้อห้ามใกล้กันสู้นั่น
โอ้อยู่คนละโซนเลย
คนละโซนเลยล่ะ
แม่มันนี่เอ้า
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูเจ้าน่ะเบิ่งดู
โอ้กูสิไปเยี่ยมบักอันนึงก่อนซั่น
เฮ้อ เอาแล้วเอาแล้วเจ้านี่
เอ้าก็ไปเบิ่งมันนั่นตัวว่ามันเป็นจังได ไปเว้าไปถามไปจามัน
ซั่นบ่
เออ
ติ
แม่น
คักหลาย เฮ้ย
ก็ยามกินข้าวเที่ยงข้าวหยังกูก็สิได้เฮ็ดไปเขาตัว
เออก็จังมาบอกนี่แหละว่าเฮ็ดห่อข้าวเฮ็ดสองห่อ
เออ
เข้าใจอยู่บ่
กินนำกันบ่ได้บ่
ว้าย
เอาสามคนอันนำกันอ้อมๆบ่ได้ติ
อื้อ โอ้โห ในใจอยากได้สองว่าเถอะ
โอ้ยคันได้ก็แน่อยู่
พูดน่ะ โอ้ยแต่พัดอกหักกับผู้เฒ่ามานี่หาวดองๆละ
โอ้ยบักอันนี้อย่าสู้กำลังใจกูเนี่ยน่ะ
พูดล่ะ
มึงกะ
ควักไหล โอ้ขาดบอกกับเจ้าบ่ถึงล่ามน่ะ
มึงก็อย่าสิหวงเป็นหลายดอกบักอันนี้
ข่อยบ่ได้หวงเจ้า
โอ้ยก็หวงเด็กน้อยมึงหั่นล่ะ
เออ ข่อยย้านเด็กน้อยของข่อยเป็นหยังไปซะนี่เดี๋ยวนี้
บ่ดอกกูสิค่อยๆลูบๆคลำๆเอาดอกบักอันนี้
เอ้ย
บ่เฮ็ดหยังรุนแรงดอก
ควรน่ะ
เออ
โอ้ยข่อยละงึดข่อยนั่งซ่อมเบิ่งลูกน้องข่อยสองคนมันนั่งอยู่ไสเดี๋ยวนี้ขึงใส่กัน
มึงว่าเขามีใจบ่บักอันนี้
เฮ้ย ยังมายิ้มเยาะเย้ยดีใจอีกอยู่
เอ้า น้าบ่ได้ไปเฮ็ดหยังนี่เหล็ก น้าก็คุยเขาปกติธรรมดาซื่อๆ
ซั่นบ่
เอ
โอ้
อ
เอา ปกติก็ปกติซั่น ยามเกิดหยังขึ้นแยกเอาเด้อเจ้า
เอา ว้าย บักอันนี้หาเว้ามึงกะ
เออ ทีนี้ก็จั่งว่ามาฝากไว้นี่แหละ ฝากเบิ่งแหน่ทั้งสองคนหั่นแหละ
เออ บ่ยากดอก เดี๋ยวสิเบิ่งให้ดอก โอ้ย ภาษาเด็กน้อยซื่อๆ
พูดแล้ว
เคยเลี้ยงมาแล้วเด็กน้อย
เฮ้ย เออ ข้อยสิกลับเข้ามาบ่ค่ำดอก ข้อยสิกลับเข้ามานั่นน่ะ
เออ มึงก็ฟ้าวไปฟ้าวมาเนี่ยล่ะ
ซั่นแล้วล่ะ
ครับ จะทันได้กูให้เขากินนมเด้อ
เฮ้ย
ลูกบักห่ามึง
โอ้
โอ้ย เว้าแล้วกันเนาะ อุ้ย อยู่สองคนเลยทีนี่ มึง สิไปยามมึงกันนะ สิไปยามบักดำก่อน ค่อยสิไปยามบักขาว แต่ว่าน้องกวางกะเป็นทรงมอยๆ เป็นตาเว้า ฮู้จักความกว่าน้องจอยอยู่ดอก อุ้ย พอดีล่ะ ผู้หนึ่งบ่ปากบ่เว้า ผู้หนึ่งเว้าเก่ง โอ้ย คุมง่ายอยู่ คุมง่ายอยู่ ไปโดนๆ เด้อบักเหล็กมึงหั่น มึงอย่าฟ้าวมา